สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนเพจแอดไม
มา
ค่ะวันนี้เรามี
วันนี้เรามี
อะไรเอ่ยโต
ระบบ
โย
มีโตโยต้า
มา
รุ่นอะไรครับ
รุ่น
มาอะไรครับ
เมื่อกี้ซ้อมกันไว้
ตี้
<laughs> ถูกต้อง
รุ่น
รุ่นมาเจสตี้
โตโยต้ามาเจสตี้รุ่น
โตโยต้ามาเจสตี้รุ่น
P อะไร
พี
เมียม
พรีเมียม
วันนี้เปิดด้วยน่าชื่นชมแอดไมล์เลยนะคะนี่เพราะว่าตื่นเต้นกันมากเป็นรถที่เราเคยนั่งมาแล้วครั้งหนึ่งตอนน่าชื่นชมเป็นเด็กด้วย
ใช
ตอน่นั้นออกมาใหม่ๆนี่โอ้โห ถึงขนาดเช่าเลยเช่าขับที่เชียงใหม่นะแล้ววันนี้โอ้โหได้มาเป็นรถในรถแอดไมล์ซะแล้วนะคะกับคันนี้เลยเรามาดูกันคือรถ
ต้องไปเช่าขับที่เชียงใหม่ จำได้ไหม ใช่
โตโยต้าอะไรอีกทีนะน่าชื่นชม
โตโยต้า
มาเจสตี
มาเจสตี้
พรีเมียมคันนี้รถอะไรนะทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้โอ้โห
โอ้โห นี่รถถังหรือเปล่าครับลูกรถถังหรือเปล่า
ใช่ครับ
โอ้โหใหญ่มากเลยนะนั่งได้กี่คนครับเนี่ย กี่คนนะ11คนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ใช่ไหมที่มี
น้องชื่นชมครับ
นะฮะ
นี่หันมาดูหน่อยนะคะนี่เนาะชื่ออะไรนะครับ
น้องชื่อ
น้องและชื่นชมครับ
ค่ะ แกะแผลคุณแม่
นี่ใช่ไหมลูกเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะพ่อคิดว่ารถครอบครัวขนาดใหญ่พ่อไม่ใช้คำว่ารถตู้ขนาดใหญ่นะ
ใช่ ระหว่างนี้
เพราะครอบครัว
ให้ชมรถภายนอกก่อนนะคะโหดูแล้วเฟรมนี่คับจอมากๆกับรถ
ชมครับ
Toyota Majesty นะคะอย่างที่คุณโก้ได้บอกว่าเป็นรถ
เป็นรถเก๋ง
11 ที่นั่งนะคะเป็นรถที่ หรูพรีเมียมมากๆอันนี้ก็คือ ข้างนอกว่าสวยแล้วนะข้างนอกนี่ดูแบบโห ใครก้าวลงมาเนี่ย
ดูดี
บอกได้เลยว่าเป็น VIP ลงมา
มันเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะคือว่าแบบครอบครัวที่แบบ
ค่ะ
มีคุณพ่อคุณแม่แล้วมีลูก2คนมีพี่เลี้ยง อีก2คน
ใช่
เวลาจะไปไหนต้องมีแม่บ้านไปด้วย
ใช่ก็คือ
11 คนนั่งได้สบายเลย
หรือคุณตาคุณยายอีกอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเอาผาด
ใช่ใช่ ยืดดีครับ
อาจจะนั่งได้แค่7ใช่ไหมคะแต่ว่าพอมีครอบครัวอีกสัก คุณตาคุณยายมาด้วยเนี่ยโอ้โหกำลังนั่งสบายเลย
อยากไปด้วยอยากไปด้วยอยากไปกับหลานด้วยอยากไปกับหลานด้วย
หรือสัก2 ครอบครัวไปทีเดียวนะ Toyota Majesty นี่นั่งได้สบายสบายเมื่อเทียบ ระหว่างคอมพิวเตอร์หรืออะไรอันนี้มันคนละ segment เลยนะคะก็จะนั่งสบายในทุกที่นั่งเลย
แล้วก็กำลังเครื่องยนต์
กำลังเป็นยังไงคะ
เวลา วันนั้นที่ไปเช่าที่เชียงใหม่นะขึ้นเขาดอยสุเทพหรือว่าที่ไหนเนี่ย อัตราเร่งดีมาก
โอ
ขับ้แล้วไม่เหนื่อยเวลาขึ้นเนินหรือขึ้นเขาสูงๆเนี่ยไม่เหนื่อยเลย
จริง ใช่ตอนนั้นเราขับไปถึงดอยสุเทพอะค่ะเอา Majesty ขับไป
ใช่แต่ถ้าเป็นรถพวก
อื
เบนซินอย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยหน่อยเวลาขึ้น
มใช่เพราะคันนี้ดีเซลด้วยนะคะแล้วก็
เนินขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหดีเซลกำลังเครื่องนี่สุดยอด
วงเลี้ยวเนี่ยไม่น่าเชื่อนะเห็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยวงเลี้ยวแคบนะคะคล่องตัวยังกับเอาผาดใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าตอนนี้คนดูกี่คนแล้วนะคะ
ตรงเดียวแคบ ใช่
แชร์มันหน่อยนะคะอยากให้ได้เป็นเจ้าของคันนี้กันเหลือเกินรถอะไรนะยิ่งใช้ยิ่งราคาขึ้นหรือเปล่าคันนี้
อืมอืม อ่า โอ้ คนซื้อมาตอนป้ายแดงนี่แบบกำไรเยอะมากอะได้กำไรใช้ด้วยและกำไรเป็นเงินด้วย
โอ้โห ฮะ
กำไรเป็นเงินด้วย
ซื้อแล้วได้กำไร
ใช่
หมายถึงยังไงคะ
หมายถึงตั้งแต่ตอนป้ายแดงแต่
เออ
ทำไมคร
อนาคตเราไม่รู้
โอั
บ
อนาคต้ไม่รู้
ราคามันขึ้น
ป้ายแดงครับคุณพ่อครับ
ตอนเขาซื้อมาป้ายแดงซื้อมาใหม่เลยไงครับลูกอ่า
อ๋อซื้อมาใหม่
ใช่
และราคาขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเจ้าคันนี้ภายในดีกว่า
ใช่ เพราะว่ารุ่นเนี้ยเห็นเขาบอกว่าที่ศูนย์ไม่มีขายแล้วเออที่ศูนย์ไม่มีขายแล้ว
อ๋อใช่อีกอย่างหนึ่งคือที่ศูนย์ไม่มีขายแล้วแล้วก็
ครับ
ยังไม่มีข่าวนำเข้ามาด้วยนะ
ก็
โอ้โห
มีแต่ก็คงไม่
ใช
ถ้าเกิด่เข้ามามันต้องแพงกว่านี้ครับ
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นรถที่หายากอะคันนี้
ต้องแพงกว่านี้เพราะว่า มันน่าจะไม่ใช่ป้ายสีฟ้าแล้วน่าจะเป็นป้ายดำนี่น่าจะแพงขึ้นกว่าเดิมถ้าเกิดเขาเอามาขายนะแต่คงไม่น่าจะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเอามาขายจริงก็น่าจะ2.5 ล้านขึ้นนะอย่างต่ำ
ค่ะอ่ะเรามาดูข้างในกันดีกว่า
แต่ไม่น่่าที่จะเอามาขายแล้วล่ะเอออ่ะโอเค
นี มาดูด้านตรงนี้กันเลยไฮไลท์กันเลยเปิดประตูสไลด์เข้ามา
เชิญครับ เชิญครับ
ขึ้นไปแล้วนะคะ
อ่า
เชิญครับไปแล้วนี่
เชิญนั่งเลยครับผม อ่า
เป็นยังไงบ้างครับ อะไรนะครับ
สบายมากครับ
โอ้โหนั่งสบาย
สบายมากอืม
ดมกลิ่น กลิ่นใหม่มากๆเลยแล้วก็ดูความเรียบร้อยนะคะ สมกับไมล์20,000 โลนี่โอ้โหใหม่มากๆแล้วก็ตรงนี้อย่างที่น้องน่าชื่นชมนิ้วน่าชื่นชม
อ่า นี่นะครับ
กดอยู่นะคะก็คือเป็นเบาะสละเบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้าตรงนี้นะคะโอ้โหดูน้องนั่งนี่ก็
อ่า แล้วมีตัวนวดด้วยนะครับนี่ตัวนวดอยู่ตรงนี้
นะมีตัวนวดด้วย
ตัวดันน่ะคล้ายๆตัวดันน่ะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้
กดได้ไหมครับ
กดได้ครับ
กดได้ครับอ่ะพ่อกดให้ อ่ะเอาหลังพิงเข้าไปแต่มันต้องสตาร์ทรถก่อนมั้งลูก
อ๋ออันนี้ก็คือ
โอ้เข้ามาไม่นึกว่าเป็น
ลองเข้ามาดูนะคะมัน
ไม่อยากโดน
กว้างมากจริงๆ
ไม่นึกว่าเป็นรถแบบไอ้นี่เลยนะเป็นรถแบบเทียบเท่ากับเอาผาดได้เลยนะ
นี่นะคะนั่งสบายอย่าง
อ่า อ่ะชวนไปนั่งเบาะหลังนู่นไป
น่าชื่นชมสามารถเดินลอดเข้าไปได้ณตรงนี้นะคะนี่ให้เดินสดๆเลยละเอาเลือกเลยว่าจะนั่งเบาะไหน
อ่า อ่านั่งเบาะนี้ก็ได้
เรามีเบาะตั้งแต่เบาะแถวที่1 แถวที่2นะคะแล้วก็แถวที่3ก็ยังเป็น2ที่นั่งและแถวสุดท้ายก็คือ4ที่นั่งโอ้โห
อ่าฮะ คือนั่งสบายเกือบทุก ทุกตำแหน่งเลยนะ
เดี๋ยวคุณแม่ขอ
อ่า
เข้าไปบ้าง ตรงนี้คนละแถวกันเลย
คนละแถวกันเลยนะลูกนะ
นี่นะคะโอ้โห
และที่สำคัญคนขับก็ที่นั่งคนขับก็ไม่เหมือนคนขับรถตู้นะแม่เพราะว่าไม่ใช่รถมันไม่ใช่ feel รถตู้เลยอะ เบาะคนขับก็สบายด้วย
ไฟก็ได้
เปิดไฟก็ได้ไหนก็เปิดหน่อย
โอ้มีแอร์กี่ช่องเนี่ยลูกหนึ่งสองสาม โอ้โห สี่ หกอะลูกข้างหลังต้องเย็นแน่นอนเลยเดี๋ยวพ่อจะสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่าไหม
เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็ลองดูมุมมองด้านทางด้านคนขับนะคะ อย่างที่คุณโก้ได้บอกว่า คนขับก็ขับสบายขับแบบ feel
<laughs> ถ้าสตาร์ทอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยนะครับ <laughs> ผมไม่ได้ขึ้นมานั่ง โอเค
ลองให้ดูเบาะข้างด้านตอนนั่งนิดนึง
อ๋อตอนนั่งเหรอ
ดูเลขไมล์นิดนึงนะคะ
อ่ะเลขไมล์ก็ 25,744 นะครับ
เรียกได้ว่าไมล์น้อยมากๆค่ะอันนี้ ในตลาดเนี่ยก็จะมีไมล์ประมาณ 20,000 30,000 40,000 อันนี้ถือว่าอยู่ใน range ที่ไมล์น้อย อยู่ใน กลุ่มไมล์น้อยค่ะ
3 4
หมายถึง four อะไรครับ four seat โอ้โห
Four seat
นับได้ยังไง
โอ้คุณแม่มันมีนี่ด้วยนะ มันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ฟอกอากาศอะมีเครื่องฟอกอากาศอยู่
เครื่องฟอกอากาศ
มีขึ้นนาโนด้วย
ตอนนี้ กำลังเป็นที่ต้องการนะคะ กับ
อ่าฮะ
มลภาวะฝุ่น PM 2.5 ตอนนี้ก็จะมีเครื่องฟอกอากาศในตัวระบบ อะไรสักอย่าง <laughs> ระบบอะไรนะคะ เป็นระบบฟอกอากาศของโตโยต้า
โอ้โหคุณแม่นั่งแล้วมันไม่เหมือนคนขับรถเลยนะ มันเหมือนกับเป็นรถครอบครัวครับคุณแม่
ค่ะ
อ่าฮะ
จริง ๆ ผู้หญิงก็ขับได้สบายนะ
ได้นะ เพราะว่าขับได้แต่ อาจจะ ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการทำให้มันชินกับการช่วงรถนะครับแม่ ครับ
ค่ะ
โอเคนะเนี่ยแม่แล้วคันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือลูกค้าเก่า เขาติดฝาท้ายไฟฟ้ามานะครับฝาท้ายไฟฟ้า รุ่นนี้ปกติพรีเมียมไม่มีฝาท้ายไฟฟ้า
อืม
เขาติดเสริมขึ้นมานะครับ ติดเสริมขึ้นมาคือมีสวิตช์เปิดสวิตช์จากตรงนี้ได้เลยด้านข้างได้เลยนะครับ
อ๋อปกติฝาท้ายไม่มี ฝาท้าย ไม่ไฟฟ้า
ได้ครับผม
ฝาท้ายไฟฟ้านี่ติดนี่แพงไหมคะ
นี่ ไม่รู้ครับเพราะผมไม่ได้ไปติดครับลูกค้าเก่าไปติดแต่ก็น่าจะมีราคา หน่อยฮะเป็นหลักหมื่นแต่ไม่รู้กี่หมื่นนะครับผม
ใช่ ก็ลูกค้าก็ได้
ครับ
ตรงนี้ไปนะคะ ท้ายไฟฟ้าติดให้แล้วด้วย
ใช่ ปกติพรีเมียมไม่มีแต่ลูกค้าไปติดมาเพิ่มนะครับ
โหนั่งสบายเย็นจนไม่อยากจะลุกเลยนี่ค่ะอยู่ตรงแอร์อยู่ตรงนี้นะคะ
เนาะ
แถว3ก็สบายค่ะออนไปนั่งแถว4ดูไหมครับ จริงๆแถว4เนี่ยสามารถพับเก็บได้ เดี๋ยวชมพูลองไปนั่ง ก็สามารถนี่ นั่งได้ทุกที่นั่งนั่งสบายหมดไหนฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหนลองยืนได้ไหมครับ นี่ เด็กๆนะสามารถวิ่งตั้งแต่แถว2 3 4ได้เลยนะคะแต่ก็เด็กก็จะต้องมีคาร์ซีทนะวางอยู่สบายเลย
แล้วรุ่นนี้นะคุณแม่นะ
ค่ะ
มีกล้อง360องศานะเราสามารถมอง ในรอบคันเลย
ตรงนี้สำคัญเลยเพราะว่ารถไซส์ยักษ์อย่างนี้มีกล้อง360องศาก็ช่วยเสริมความมุมมองให้ขับขี่ได้ปลอดภัยมากขึ้น
โทษนะลูก ถือว่าโอเคนะคุณแม่เพราะว่ามันรถที่ขนาดใหญ่เราไม่สามารถมองรอบคันได้เรามีตัวนี้ที่ติดมากับรถเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคเลย
ค่ะ
นะรุ่นนี้ นะไปติดเพิ่มก็แพงเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าจะซื้อรุ่นต่ำกว่านี้
ค่ะ
แล้วมาติดนะครับ โอเคนะ รถมันยังใหม่อยู่เลยเกม ไม่25,000
ลงแล้ว
โทษนะครับผม
ลงแล้วครับคุณแม่ครับ
ถึงแล้วเหรอครับยังไม่ได้วิ่งไปไหนเลยครับ
25,000โลโอ้โหตรงนี้ก็ดีนะมีที่ชาร์จ
มีที่ชาร์จ
มีที่ชาร์จ
แล้ว
ตรงนี้ก็เป็น USB เหรอใช่ USB คุณแม่สองช่อง คุณแม่สองช่อง
ที่สำคัญไฮไลท์ของเบาะอันนี้นะคะก็อยู่ที่เบาะนวดใช่ไหมคะ
เขามีนวดด้วยครับเขามีปุ่มนวดด้วยน่าจะเป็นไม่ได้นวดหรอกคงเป็นดันเนี่ย
นี่ ตรงนี้ใช่ไหม เบาะ นวดหลังดันหลังให้การนั่งตรงนี้ VIP มากขึ้น
น่าจะใช่นะคุณแม่ผมว่าน่าใช่
ค่ะ
แล้วใส่คาร์ซีทได้ด้วยสบายเลย ไหนคุณแม่ลองซิว่ามันรู้สึกไหม
โอ้นะ
พี่ชมอย่าเพิ่งไปปรับนะลูกให้คุณแม่
อันนี้คือ
นั่งดูก่อน
นวดหรือยัง
คุณแม่รู้สึกบ้างไหมเวลานั่งพิงไปอ่ะมันไม่ได้แบบเหมือนเราไปนวดนะมันอาจจะค่อยๆเนี่ยค่อยๆดันเนี่ยผมเห็นมันกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
คุณแม่ต้องพิงลงไปครับ โอเค
เดี๋ยวนะคะขอลองนวดหน่อย
นี่ไงโป่งโป่งโป่งมาแล้วเนี่ย
นี่ค่ะอันนี้คือจะเห็นภาพมากขึ้นไม่ได้บัง
โป่งโป่งขึ้นมาแล้วฮะ
อ๋อนี่นะ
แล้วคุณแม่ไม่รู้สึกเหรอ
<laughs> นิดนึงนิดอ๋อได
มันนิดนะมันแค่นั้นแหละมันไม่ได้แบบโอ้โหแบบเหมือนเครื่องนวดแบบเก้าอี้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
้ อ๋อได้แล้วได้แล้ว คือ มันอยู่ตรงนี้
มันจะค่อยๆขึ้นไปเนี่ยจะค่อยๆขึ้นไปข้างบนเนี่ยคุณแม่เนี่ยค่อยๆไล่ขึ้นไปค่อยๆไล่ขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่อยๆถึงได้เพราะเอ๊ะทำไมยังไม่รู้สึก มันจะค่อยๆอย่างนี้นะคะก็ถือว่านั่งนานแล้วก็นั่งสบายมี enjoy กับ
ครับ พี่ชมครับอย่าไปเหยียบตรงนะครับลูกมันจะสกปรก
การขับขี่ทางไกลได้
รถขายเราจะไม่ทำให้มันมีริ้วรอยโอเคไหมลูกโอเค
ใหม่มากจริงๆเลยต้องเดินนี่ต้องแทบจะต้องระวังริ้วรอยไม่อยากให้มีริ้วรอยเลย
ใช่
นี่นะคะ
นะวันนี้เราก็
เราลองมาดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ
เอากำลังจะเปิดฝาท้ายนะ
กำลังจะเปิดฝาท้ายอย่าพึ่งนะครับกำลังจะเปิดฝาท้ายออกมาก่อน
นี่เห็นไหมฝาท้ายไฟฟ้าเลยเปิดจากในรถได้ลูกค้าเก่าติดมา
แล้วก็ตรงนี้ ก็กดสวิตช์ฝาท้ายปิด
แล้วก็ปิดได้แล้วก็กดปิดได้อาจจะปิดไหมครับปิดให้
ใช่ ยังไม่ปิดก็ได้ค่ะอยากจะบอกว่าตรงเนี้ยสามารถพับเบาะปรับราบลงไปเพื่อวางของได้นะคะใช่ค่ะ
ก็สัมภาระได้ ครับผมเนาะ แต่ก็ใช้เวลาปรับนิดนึงแต่มันก็ปรับได้แหละครับตามรูปนี้เลย
ค่ะ
นะฮะ
ไหนอ๋อเป็นอย่างนี้นะคะมีคู่มือ
ตามรูปครับตามรูปนี้เลยนะฮะ
คุณเก็บ
แล้วว่าใครอยากทราบว่ารุ่นพรีเมียมมี option อะไรเราก็เข้าไป search ใน Google เลย
อ้าวเราไม่ได้บอกเหรอ
ถ้าบอกก็คงต้องดูกันอีกนานนะครับ
อ๋อ นึกว่าจะบอกว่าอยากมี option อะไรเชิญดูไม่ใช่นะคะ option อะไรเชิญ search Google
รุ่นพรีเมียมมีอะไรบ้างเพราะมันเยอะอะเยอะเยอะเพราะถ้าเกิดเราพูดไปเนี่ยมันจะเป็นโอ้โห
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
น่าจะครึ่งชั่วโมงได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เนี่ยปิดฝาท้ายก่อนก็ได้ค่ะ มาถึงส่วนสำคัญแล้วเดี๋ยวเราให้ดู สวยงามให้ดูทั้งภายนอกภายใน เบาะนี่ขนาดดูจากข้างนอกนะมองจากตาตรงนี้นี่
ลงมานี่ดูดีเลยนะ
ใช่มัน
ลงมานี่ดูดีเลย
ดู เห็นแล้วก็สบายอะค่ะมีเบาะมีกี้เมาส์ด้วยนะคะแล้วก็นี่ตรงนี้คือ
ลงมาดูดีเลย
สไลด์ไฟฟ้านี่
แล้วรถคันนี้
ค่ะ
คัสซีสวย
คัสซี่สวย
ไม่มีชนหนัก
เดิมๆเลยคันนี้นะคะกับ
ไม่มีชนหนัก ที่จะมีก็มี
เดี๋ยว
ที่จะมีที่ไปแค่มาก็ อาจจะ ไปถอย โดนอะไรเล็กๆน้อยๆมาก็มีแค่2ชิ้นนี้ครับอันนี้ทำสีอันนี้เขาเปลี่ยนชิ้นมาแค่นี้จบครับ ที่นี่ขายรถสบายๆครับต้องพูดตามความจริงครับไม่
โอ้
แล้วมันไม่ได้เป็นอะไร
ค่ะ
ไม่ถึงซับไม่ถึงอะไรข้างในครับพอรถป้ายแดงเวลาเขาเคลมเขาก็เคลมกันอย่างนี้
ค่ะก็เรียกได้ว่าคันนี้สมบูรณ์มากๆนะคะและ
ครับ สมบูรณ์นะสมบูรณ์
ค่ะเป็น Majesty ที่หลายคนหายากแต่ว่าได้มาอยู่ที่ Admire แล้ว
ได้สู้ราคามาสู้แบบสู้มาแพงมากสู้มาแพง
แล้วก็ได้ราคาที่ลูกค้า
ครับ
เห็นแล้วต้องรีบทักมาแน่นอน
อาจจะไม่ได้เรียกว่าไม่ใช่เรียกว่าแพงแต่ ต้องซื้อราคาแพงกว่าตอนออกป้ายแดงถึงจะได้ซื้อแพงกว่าหลายแสนด้วยตอนออกป้ายแดง
เพราะว่า
ความต้องการเนี่ยเยอะแล้วก็ ความต้องการเยอะหมายถึงว่าเขาอาจจะไปใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันตอบโจทย์แล้วเป็นรถที่ตอบโจทย์สำหรับที่ลูกค้ามีปัญหาอยู่ว่า
ค่ะ
จะ7ที่นั่งก็นั่งไม่พอต้องเป็นรถ2คัน ใช่ไหมฮะจะไปซื้อ
ค่ะ
เป็นพวกคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบ
ใช่
ต้องทำ VIP อะไรข้างในแล้วก็ต้องใช้เงินอีกเยอะสู้
ค่ะ
ขายก็ขายไปเลย ได้ราคากว่า
ใช่แล้วเมื่อลองโทรไป ตอนนี้
ไม่ต้อง
ใช่ไหม
เกรงใจโทรไปเดี๋ยวเขาก็
คือ โทร ว่า ใช่
นะเรื่องของอนาคตเราไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ก็อยากให้ลูกค้านะคะ จะท่านนี้ ดูกับ นี่เลย Majesty Premium 2.8 ปี 2000 เท่าไหร่ 2,000 อะไรคะ
2020 ครับคศ 2020
2020 นะคะในราคา
เท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่ครับ
เนี่ย ปกติ
ราคาเท่าไหร่
ราคา2 ล้าน 3 2 ล้าน
อ่าฮะ
2 ล้านยัง อ่ะเงินมาแล้ว
2 ล้าน
2,370,000
3 7 บาท
บาท
เท่านั้นครับ
เท่านั้นครับ
ชี้ด้วย เย
เย้
ใคร้ราคานะคะได้ไปในราคา 2.37 ล้านเท่านั้นนะคะโอ้โห
แล้วเลขไมล์แท้จริงนะฮะ
ค่ะ
เลขไมล์น้อยแล้วเลขไมล์แท้จริง ถึงต้องขายราคานี้ถ้าเกิดเลขไมล์เยอะกว่านี้ขายให้ถูก
ค่ะแต่มันโหคือ
แล้วที่ซื้อคันนี้มา
ซื้อรถ
ถือว่าน้อยมาก น้อยกว่านี้แต่ก็คงไม่ใช่ราคานี้ หรืออาจจะมีราคาถูกกว่านี้แต่เลขไมล์ก็ไม่ใช่แบบ
ค่ะ
น้อยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ คุณลูกค้า เนาะ
ก็คันนี้ก็ นะคะจะตรวจขนาดนี้คือตรวจ
5 ดาวแน่นอน
170 กว่ารายการ
5 ดาวแน่นอนยังไงก็5
แล้วก็ใช่ยังไงก็ 5ดาวแน่นอนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาใบ
ดาวครับ ครับ
การันตีเมื่อตรวจเสร็จนะคะมาโชว์อีกทีหนึ่งระหว่างที่เราพูดอยู่นี้นะคะเดี๋ยวเราดูรอบคันกันอีกสัก
ใช่ โอ้และที่ขาดไม่ได้นี่ต้องขอขอบคุณเฮียตี
ที
ATM Good Car ด้วยที่แนะนำให้ไปซื้อรถคันนี้กับ
เจ้าของโดยตรงเลย
เจ้าของโดยตรงเลยนะฮะไปที่บ้านมาเลยแต่ผม ไม่ได้เข้าไปเพราะผมให้เฮียตีเข้าไปแล้วผมก็กลับเลย นะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณเฮียตี ATM Good Car ด้วย
ก็ ค่ะก็เราก็ได้โอกาสนะคะซื้อกับเจ้าของโดยตรงเลยที่ดูแลรักษามาอย่างดีเราก็
นะครับ ครับ
ไม่พลาดที่จะนำรถสวยๆคุณภาพดีมาให้กับลูกค้า
โอ้ ลูกค้าโชคดีด้วย
ของแอดไมล์ค่ะ
ออกห้างเท่านี้แต่ขายได้กำไรเพิ่มขึ้นโอ้โหสุดยอด
ใช่ลูกค้าแบบ สุดยอด
อยากให้เป็นอย่างนี้นานๆนะเวลาลูกค้าซื้อไปแล้วก็เอาไปใช้แล้วก็ขายได้ราคาเท่าเดิมหรือว่าได้มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เพราะฉะนั้น ต้องพูดอีกกี่
คุ
หลายๆร้อบนะ
มถ้าเกิดเอาไปใช้อย่างที่โจทย์ที่คุณต้องการคุ้มแน่นอนเพราะยังไม่มีรถ
ค่ะ
ยี่ห้อไหน ที่ตอบโจทย์ได้เท่าคันนี้
ค่ะ
อาจจะมีแต่ก็ อาจจะหลังคาเตี้ยลงหน่อยอะไรเงี้ย่
ใช เพราะ
จะเป็นพวกประมาณเกาหลีพวกเกาหลีอะไรเงี้ยก็จะมี
ปกติเราจะใช้เอาผาดเอาแกรนใช่ไหมมันก็ยัง คนก็จะ ได้ระดับ
แล้ว ก็มีค่ายเกาหลี 11ที่นั่งค่ายเกาหลีเหมือนกัน
ห้าหก เกาหลี
ค่ายเกาหลี11ที่นั่งก็มีแต่
บอกได้ไหม
จะอะไรถ้าเกิดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอเคโอเคอ่ะ
แต่มันก็จะไม่สูงแบบนี้
อ่ะ อืมค่ะ
แต่บางคนก็บอกมันไม่สูงดีเข้าห้างสบายไม่ต้องนั่ง
อืม
กังวลว่าจะโดนหลังคามา ก็แล้วแต่ความกว้างขวางก็สู้ตัวนี้ไม่ได้แน่
อ่า อืม ค่ะอ่า
เนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ก็
โอ ได้
จบรีวิวไป
ค่ะเลยค่ะก็
ดูมีอะไรฝากไหม
นะคะหา Majesty นี่คันนี้100นะโอ้โหคือสภาพสุดๆเดี๋ยวเรา
ก็มีคันเดียว
ดู มันมีคัน
อ๋อมันมีสภาพเดียว
ค่ะ
<laughs> มีสภาพเดียว
ให้ดูรอบคันอีกสักทีหนึ่งนะคะแล้วก็ดูภายใน
นะครับ
ได้ว่ารถใหม่ นะคะ ให้ดูภายในกันอีกสักรอบก่อนจบนะคะ
โอ้โหยังไม่ได้ดูห้องเครื่องเลยไม่เป็นไรก็ดีเซลธรรมดา
ลืมดู
ก็ไม่เป็นไรก็เครื่องโตโยต้าดีเซล สวยนะคุณชมพู
ใช่อันนี้กล้องใช่ไหม
สวย กล้องครับ
กล้องมอง
มันกล้อง360อ่ะคุณแม่
อ๋อ
มันก็จะมีรอบคันอย่างเงี้ยกระจกข้างแล้วก็ด้านหลัง
ก็คืออยากให้ คุณลูกค้าลองดู
คืออย่างนี้คุณแม่ถ้าอยากรู้ option อะไรนะลองไป search ดูว่ามีอะไรบ้างมาดู มันอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ดูทุก ที่คุณลูกค้าดู
ค่ะ
ใช่ไหม เดี๋ยว ไหนไอ้ที่พรีเมียมเนี่ย มันต่างจากตัว standard ยังไงแต่ต่างจากตัว ยังไง
แบรนด์ยังไง
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
นี้มาตอนนี้
เดี๋ยวทำคลิปก็ได้ทำคลิปก็ได้ทำคลิปก็ได้
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าจอของห้องเครื่องค่ะ
ห้องเครื่อง ไอ้เรื่องความทนทาน การขึ้น เนินลาดชันเนี่ยแน่นอน ไป คนไปได้เยอะ แล้วก็นั่งสบาย
ไม่ต้องกังวลแบบไกล
อย่างเดียวถ้าบ้านอยู่ซอยเล็กๆแคบๆก็อาจจะลำบากหน่อย
อ๋อเดี๋ยวเราต้องมี ไหม
นี่มีเดี๋ยวพาเอาไปเทสโรงเรียนน่าชื่นชม
ค่ะ เพราะว่าเราเจอทางปราบเซียนนะคะเป็นทางแคบๆเราจะดูว่ารถใหญ่ขนาดนี้นะจะเดียวแคบได้ขนาดไหนเดี๋ยวต้องติดตามกัน
ทางเข้าเล็กมาก ตอนไปรับลูก โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนแถวนี้แหละ
ค่ะต้องติดตามกันคลิปหน้า
ตอนไปรับลูกนี่ ต้องคิดเลยว่าจะเอารถอะไรไปรับเพราะว่าทางมันแคบมาก
แต่ว่า
แคบไหมแล้วก็เลี้ยวไปเลี้ยวมา
คันนี้ถ้าคันนี้เข้าได้นะ
เข้าได้
คันอื่นก็สบายแล้วอะค่ะ
ใช่แต่ถ้าเกิดมันคูดขึ้นมาเดี๋ยวจะลดราคาให้
อุ้ย อย่าพูดเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวจะลดราคาให้แล้วก็จะบอกก่อนด้วยไปคูดมาแล้วเดี๋ยวพอซื้อเสร็จเดี๋ยวทำสีให้ใหม่ถ้าเกิดมันไม่ผ่านตรงนั้นนะ
จะครูดไหม งั้นเราไม่ต้องเลี้ยวก็ได้นะเราถอยไม่ต้องพูดนะ
แต่ด้วยประสบการณ์ ใบขับขี่ ถาวรของผมเนี่ยผมคิดว่าผมผ่านไปได้
เออค่ะก็แต่จากข้อมูลที่ได้อ่านมานะคะการวงเลี้ยวอะแคบก็คิดว่าผ่านไปได้แล้วก็ยึกยักยึกยักหน่อย
แคบ วงเลี้ยวแคบได้แต่คนขับเนี่ยจะต้องนี่หน่อย
ค่ะ อืมค่ะก็ขอบคุณนะคะ
ข้อเสียคืออะไรรู้ไหมคุณชมพูตอนนั้นที่ไปที่เชียงใหม่
อ่ะ
ขับออกมาจากสนามบินไม่รู้รถเช่าแล้วนั้นจำได้หรือเปล่า <laughs> เลี้ยวซ้ายปุ๊บ ล้อหลังซ้ายปีนฟุตปาด
อืม
แล้วหลังจากนั้นขับไปสอง
คือยังไม่ชินไง
ยังไม่ชินพอหลังจากนั้นขับไป2 วันโอ้โห ขับ สบายแบบพวกเอาผ่านเวลไฟเลยขอืให้ชินอย่างเดียวตอนนั้นไม่รู้มันยาวหน่อยนึงอันนี้เรื่องจริง
อ ม ใช่ อืมก็ยังจำได้จนถึงปัจจุบัน
ที่พูดเนี่ยบางคนที่ใช้อาจจะเจอก็ได้ แต่พอขับไปมันก็ชิน
อืม ค่ะ
รถทุกอย่างครับถ้าเรายังไม่ชินมันก็เรื่องปกติ
อืมค่ะค่ะก็
เนาะ นะ
ขอบคุณนะคะ
ที่สละเวลา
ลูกค้าที่ดูจนถึงตอนนี้นะคะ
จะสละเวลาครับ
แล้วก็อย่าพลาดกับคันนี้ Toyota Majesty ปี 2020 รุ่นพรีเมียม ไมล์น้อยมากๆ 20,000 โลแท้นะคะ กับ 25,000 โล
25,700 กิโล
โอ้โห นี่ข้อมูลเป๊ะ ได้เลย
อ้าวก็ มันตามหน้าเลขไมล์ไม่ได้เป๊ะหรอ
ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงฝากด้วยนะคะ ทักก่อนเป็นเจ้าของก่อนเลยไม่ใช่อีกแล้ว
ไม่ใช่ครับจ่ายเงินก่อนคนได้เป็นเจ้าของก่อนครับคุณชมพู
อ๋อต้องจ่ายด้วย
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวลูกไปไหน
อ้าวอยู่นู่นอยู่ข้างใน
อ้าวหรอนึกว่าอยู่ข้างในรถ